สวัสดีครับทุกคนพบกับ phuthanaphat Official ในช่วงเลาะไปเรื่อย วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคามกันนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นเป็นวัดสวยงามขนาดใหญ่ บนพื้นที่กว้างขวาง สามสิบ ไร่ ตั้งอยู่ที่ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม สร้างขึ้นโดยพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย ผู้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย ความโดดเด่นของวัดป่าวังน้ำเย็น คือเจดีย์ศรีมหาสารคาม และศาลาการประเรียนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามนะครับ เรากำลังเดินเข้าไปในวัดนะครับ วัดนี้มีความเป็นมายังไงบ้างครับเป็น
วัดนี้อันเจ้าอาวาสวัดเนาะเขาเจ้าแม่นได้ไปปฏิบัติธรรมอยู่อ่าอำเภอป่าปากจังหวัดนครพนม
พนมอ่า
บัดนี้เขาเจ้าระลึกแบบในฝันมีนิมิตว่าให้มาสร้างสถานปฏิบัติธรรมก็แม่นวัดป่าวังน้ำเย็นนี้ โดยศิลปะการสร้างของวัดป่าวังน้ำเย็นแม่นเขาเจ้าได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะล้านช้างเนาะโดยการมีการสร้างโซฟาแล้วก็อ่าลักษณะของอาคารอาคารวิหารเนาะ
อืม
วิหารนั้นแม่นมีการเฮ็ดบันไดเอ่อเป็นหลังคาหลายๆชั้น
อืม
ซึ่งแม่นเป็นศิลปะล้านช้างเก่าเนาะ
ครับ
ถ้าเทียบให้เห็นแบบศิลปะการสร้างสิ่มที่มีหลังคาหลายๆชั้นให้เบิ่งง่ายๆก็คือมันมีมันมีอยู่ทางอุบล
ครับ
หม้องหนึ่งเนาะที่มีการสร้างแบบบรรยากาศ เออ การสร้างสถาปัตยกรรมแบบหลังคาวิหารหลายๆชั้น
ครับ
เจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งหม้องสถานที่ต่อไป
โอเคครับ อันนี้คือบรรยากาศทางเข้า
อันนี้ก็เป็นการสร้างอันพระธาตุเนาะพระธาตุนั้นในจำลองมาจากพระธาตุนาดูนอยู่ทางอำเภอนาดูน
อ่า เดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปดูกันนะครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปในวัดนะครับ พอเราผ่านประตูเข้ามานะครับ เราจะเห็นโบสถ์ที่มีความสวยงามมากเลยนะครับ
อันนี้ก็แม่นเป็นซิมซิมที่สร้างจากไม้เนาะไม้นี่ก็แม่นเป็นไม้เอ่อที่ใช้ใช้เป็นไม้โบราณไม้ใหญ่ๆนะเขาเอิ้นว่าไม้หยังบ่รู้จักคือกัน
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างในกันดีกว่า
โอเคครับ สวยมากเลยนะครับทุกคน
กุฏิกุฏิพระอันนี้เป็นซิม เข้าใจว่าในเป็นสร้างแบบซิมที่เป็นซิมเนาะ
อืม
ส่งล้านช้างโอ้แต่สร้างใหญ่หลาย
ขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับทุกคน อันนี้คือบรรยากาศด้านในของ ของโบสถ์เมื่อกี้นะครับทุกคน
เป็นวิหาร
อืม
วิหารไม้
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน จะมีนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายภาพนะครับ
ครูบา
อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบของโบสถ์นะครับทุกคน
อันนี้ก็แม่นเป็นระเบียงคดเนาะ ระเบียงคดนี่เป็นระเบียงไม้
อือฮึ
เฮ็ดจากไม้สัก ไม้สักคำ
เนาะ ข้างๆก็จะมีหลวงปู่นะครับ เป็นรูปปั้นหลวงปู่ต่างๆนะครับ
สังเกตไหมว่าทำไมวัดทางอีสานเนี่ยจะมีตัวเนี้ยเยอะกว่า เยอะกว่าภูมิภาคอื่นๆ เพราะว่าอันเนี้ยมันสืบเนื่องมาจากยุคหินตั้งหินกอง
อืม
การที่เอาหินเนี่ยแต่เดิมเนี่ย เอ่อ พวกอันนี้เขาเรียกว่าเขตพัทธสีมาเนาะ
อืม
อันนี้ใบเสมาจะเป็นการบอกเขตพัทธสีมาถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
มันสืบเนื่องมาจากหินตั้ง หินตั้งที่เป็นอยู่ในยุคศาสนาผีครับ ก่อนที่จะรับวัฒนธรรมศาสนาพราหมณ์ฮินดู
ครับ
อ่า หินตั้งตัวนี้จะเป็นการกำหนดบอกเขตว่าตรงไหนคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วมันส่งผลมาจนถึงยุคทวารวดีที่มีการนับถือศาสนาพุทธนิกายมหายาน
ครับ
กับนิกายเถรวาท
ครับ
จนในยุคปัจจุบันเนี่ยมีการสลักมาอ้อมโบสถ์เนื่องจากในพื้นที่ที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะต้องมีการบอกเขตพัทธสีมาอย่างชัดเจน
อือฮึ ครับ
อย่างเช่นว่าถ้ามีการปักหมุดเขตพัทธสีมาแบบเนี้ยแสดงว่าพื้นที่ตรงนั้น
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
แสดงว่าพื้นที่ตรงนั้นอ่ะ หนึ่งเลยในในความเชื่อดั้งเดิมคือผู้หญิงที่มีประจำเดือนไม่สามารถขึ้นกราบสักการะหรือเข้าไปในโบสถ์พิธีนั้นได้
อะฮะ
หรือแม้แต่ผู้ชายที่แบบว่าไม่ใช่คนในศาสนานั้นเองก็ไม่สามารถขึ้นได้
อืม
แต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเนี่ยเข้าใจว่าจะเป็นการทำเพื่อความสวยงามมากกว่าที่จะเป็นการกั้นเขตพัทธสีมา
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไปดูตามวัดเก่าๆโบราณจริงๆ เราเห็นเขตพัทธสีมาแบบนี้ปุ๊บคือแสดงว่าผู้หญิงไม่สามารถเข้าได้
ครับผม
โอเค
ครับ สังเกตดูนะครับ ก็จะมีอีกที่หนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูอีก เป็นหลักในการปักหมุดหมายว่าจะเอาเขตพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ไว้ตรงไหน เข้าใจว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นเขตการบ่งบอกว่าหลักตรงนี้จะเป็นการปักหลักใช้เพื่อที่จะกำหนดเขต เขตดินเละเขตพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ไว้ตรงไหน ว่าตรงไหนควรจะเป็นใจกลางศูนย์กลางอะไรแบบ เข้าใจว่าอย่างนี้ เสาตัวนี้จะมีอำนาจในการปกปักรักษาดูแลเขตเขตแบบพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ตัวนี้ ของถามได้ อันนี้ข้างบนที่ทุกคนเห็น การที่มีการสร้างหลังคาหลาย ๆ ชั้น มันเป็นสถาปัตยกรรมแบบ Southeast Asia หรืออุษาคเนย์แบบดั้งเดิมเนาะ
อือฮึ
หลังคาหลาย ๆ ชั้นเราจะพบได้ในหลายประเทศอย่างที่บาหลี
ครับ
พม่า หรือแม้แต่แม้กระทั่งลาวเองหรือทางอีสานตอนทางจังหวัดอุบลราชธานีเองเนี่ยก็มี มีลักษณะของโบสถ์ที่อยู่กลางน้ำสิมที่อยู่กลางน้ำ
ครับ
มีมันมีหลังคาหลาย ๆ ชั้นเหมือนกัน แล้วตรงนี้ก็เป็นยอดเขาเรียกว่าช่อฟ้า เป็นการบ่งบอกถึงความสำคัญของวิหารหลังนั้นว่า มีความสำคัญมากเพียงใด แต่ถ้าเป็นอ่ามีการตั้งยอด สิบสอง ชั้น ก็จะเป็นแบบระดับพระมหากษัตริย์ทรงสร้างถวาย อันนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะแบบชาวบ้านทั่วไปสร้างก็จะมีแค่ห้ายอด
ครับผม
อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นสร้างวิหารสำหรับอ่าอุทิศให้กับ ทางศาสนาพุทธ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นของพระองค์ไหน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยครับ
ครับ พอเรามาถึงนะครับ ข้างบนโบสถ์นะครับ ก็จะมี
อันนี้จะเป็นเป็นเป็นพระเข้าใจว่าน่าจะสร้างให้คล้ายกับศิลปะทางล้านช้างหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นแบบพระพุทธกันทรวิชัยหรือเปล่าเราก็ไม่มั่นใจว่ามันลักษณะประมาณไหน พระชินราชองค์จำลอง ซึ่งองค์จริงจะอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก เดี๋ยวโอกาสหน้าจะพาไปดูองค์จริง
โอเค
อันนี้จะเป็นองค์จำลอง ฝั่งนู้นจะเป็น
นั่นนะครับ อันนี้คือพระพุทธชินราชจำลองนะครับทุกคน
อันนี้จะเป็นพระแม่ธรณีนะครับ พระแม่ธรณีนี่เป็นเทพในศาสนาพราหมณ์ฮินดู
ครับ
แต่ว่าถูกเอ่อนำมาดัดแปลงเข้ากับศาสนาพุทธอีกทีหนึ่ง โดยพระแม่ธรพระแม่ธรณีเนี่ยจะมีอีกชื่อหนึ่งในศาสนาพราหมณ์ฮินดูชื่อว่าพระภูมิเทวี
อือฮึ
ก็จะเป็นชายาอีกองค์หนึ่งของพระนารายณ์ เราเราจะพบว่าพระแม่ธรณีทางอินเดียเนี่ยจะมีการถือหม้อน้ำเท แต่ว่าถ้าเป็น Southeast Asia จะมีการบีบมวยผม ซึ่งจะได้จำลองมาจากพระภูมิเออจะจะจำลองมาจากเออเป็นเป็นภาพอ่าบีบผมมวย
อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางอินเดียเนี่ยมีการแบบเทหม้อน้ำ แต่ว่าถ้าเป็นใน Southeast Asia จะคือเป็นบีบมวยผม
ครับตอนนี้เรากำลังเดินทาง ไปชมเจดีย์ศรีมหาสารคามกันนะครับทุกคนจะเป็นเจดีย์สีทองที่มีความสูงและก็ความสวยนะครับจะมองเห็นแต่ไกลเลยนะครับ ดูสิครับทุกคนสวยมากเลยนะครับ ไปทุกคนเราไปดูเจดีย์ศรีมหาสารคามกันนะครับ
เจดีย์
ทางเข้านะครับก็จะมี พญานาคนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ เป็นสะพานข้ามไปนะครับ ซึ่งเจดีย์สูงต่างงานเลยนะครับทุกคนสีทองสวยงามมากนะครับ
ยังไม่เสร็จทีอ่ะ
เราจะไปชม เจดีย์ศรีมหาสารคามกันนะครับทุกคน เราจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับว่าจะมีลักษณะยังไงนะครับรอบๆรอบๆของเจดีย์นะครับทุกคนจะมีของนะครับไว้ให้ผู้ที่มาทำบุญหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ ได้ตีนะครับเพื่อที่จะ ให้ตัวเองหมดเคราะห์หมดโศกก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสีทองสวยมากนะครับโดนกับแดด ตอนนี้นะครับ
ต้องขอขอบคุณคุณโทนี่ปีเตอร์สันที่มาให้ข้อมูลในครั้งนี้ด้วยนะครับ
เหมือนวัดศรีบุญพรวรารามเลย
เอาล่ะครับเพื่อนๆ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ข้อมูลอาจมีการคลาดเคลื่อน เพื่อนๆสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์หรือในหนังสือต่างๆได้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เราก็ขอฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ